สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี ใช้โปรแกรม Sword Art Online นี่ก่อนแรกเข้าไปที่ Play Store
สายเหรอ ผมจะไปซ้ายนี่ มาสนุกกันสักที
เดี๋ยว
พร้อมกันบ้างอายอ
เข้ามาครั้งแรก
ยอ
ให้พิมพ์เข้าไปว่า SAO แล้วกดเข้าไป แล้ว ให้มัน เห็นรูปดาบอันนี้ไหมที่อยู่ใต้ที่มีตัว
ไอ้ซีไอ้ซี
รูปคนสองคนกดเข้าไปเลยครับ
เงา
แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย
สาวสาว
แล้วออกเข้ามา
กัน
เดี๋ยว พอเสร็จแล้วแล้วก็ให้กดนี่ กดเข้าไปที่ Sword Art Online
ซีซี ซี
แล้วจะเป็นรูปอย่างนี้ แล้วกดตั้งค่า แล้วกด นี่ครับจะเป็นรูปอะไรกดเข้าไป แล้วกดที่รูปมือ ตั้งพื้นเลื่อน เย็ดแล้วกดนี่ ระบบสั่นจะกดหรือว่าไม่กดก็ได้
ทำไมมันสะดุดอ่ะ
ตั้งไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้ หรือจะอันนี้ หรือจะอันนี้ แต่ผมขอเป็นแค่
ทำไมไม่เข้า Wi-Fi ล่ะ
50 40ก็พอแล้วครับ
ว่าแล้วมันสะดุด ต้องเข้า Wi-Fi บ่อยครั้ง
อันนี้ก็พอแล้วครับ
ยอยอยอ
นี่ อันนี้ก็พยายามเสร็จแล้วครับ
ไอ
แล้วก็ไปแล้วครับ